ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในหน่วย ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ในหน่วยนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง การป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากอันตรายรอบๆตัวนะคะ หากเด็กๆรู้จักวิธีป้องกันแล้ว อันตรายที่จะเกิดกับตัวเด็กๆ ก็จะเกิดขึ้นน้อยมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในหน่วยนี้เด็กๆต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะ แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักสัญญาณไฟจราจรหรือไฟแดงนะคะ เด็กๆคงคุ้นหน้าคุ้นตาเสาไฟตัวนี้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นตามสี่แยกของถนน ไฟแดงหมายถึงให้หยุด ไฟเหลืองเตรียมตัวไป ไฟเขียวไปได้ เมื่อไฟแดงขึ้นให้เด็กๆดูว่ารถหยุดหมดหรือยัง แล้วเด็กๆสามารถข้ามถนนได้ที่ทางม้าลาย ทางม้าลายจะมีสีขาวกับสีดำนะคะ หรือข้ามที่สะพานลอยค่ะ และเมื่อเราปั่นจักรยานก็ควรสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ และปั่นบนทางที่ให้จักรยานปั่นเท่านั้น ไม่งั้นก็จะโดนรถชนอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ได้เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่นะ ต่อไปเป็นการป้องกันตนเองนะคะ จากอันตรายจากการโดนไฟช็อตนะคะ เด็กๆไม่ควรเสียบปลั๊กไฟเอง หรือเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะคะ เพราะเมื่อไฟช็อตเราแล้ว อาจจะทำให้เราอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ โอ้โห เห็นเด็กคนนี้กำลังจะเอามือจับหม้อแกงไหมคะ หม้อแกงกำลังร้อนๆเลย เด็กๆ ห้ามทำเป็นอันเด็ดขาดเลยนะคะ หม้อแกงที่คุณแม่ตั้งไฟไว้ เด็กๆ ไม่ควรไปใกล้หรือไปจับ เพราะไฟมันจะลวกมือนักเรียนหรือหม้อแกงจะหกใส่นะคะ ต่อมาเป็นการป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ เราควรป้องกันตนเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนจากเชื้อโรคนะคะ โดยเรามีวิธีป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ดังนี้ค่ะ 1. สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ เมื่อเราต้องไปพบปะผู้คนภายนอกบ้าน เราควรสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลา และควรพกเจลแอลกอฮอล์ไปล้างมือด้วยนะคะ หากไม่มีเจลแอลกอฮอล์เราก็ควรล้างมือบ่อยๆ โดยใช้น้ำแล้วก็สบู่ล้างให้สะอาดค่ะ วิธีป้องกันอย่างที่ 3 คือ ยืนห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตรนะคะ เวลาพูดคุยหรือเล่นกันก็ควรถอยห่างๆกันค่ะ 4. เมื่อมีไข้ให้รีบไปหาหมอ เพียงเท่านี้ก็ป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้แล้วค่ะ หากไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรออกนอกบ้านไปในสถานที่แออัดหรือพื้นที่เสี่ยงนะคะ ให้เด็กๆเล่นอยู่บ้าน กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้ก็เป็นการดูแลตนเอง รักษาตนเอง ให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคและอันตรายภายนอกบ้านได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในหน่วยเรียนหน้า สวัสดีค่ะ